ภาวะหัวใจขาดเลือด มีโอกาสรอดชีวิตสูงขึ้น ถ้าได้รับการขยายหลอดเลือดภายใน เก้าสิบ นาที เวลาเฉลี่ยที่โรงพยาบาลพญาไทศรีราชาทำได้ เจ็ดสิบห้า นาที
ผมมีอาการแน่นหน้าอกอะครับ
ค่ะ
แน่นหน้าอก เป็นครั้งหนึ่งก็ประมาณ สิบห้ายี่สิบนาทีแล้วก็หายไปพักหนึ่ง
อืมค่ะ
แล้วก็กลับมาเป็นอีก
อื
แล้วมันก็มีการชาไปถึงแขนนะครับ
ม ค่ะ
ก็ไม่คิดว่าจะเป็นไม่เคยคิดว่าเป็นโรคหัวใจครับความประทับใจคุณหมอก็คือ
ค่ะ
กับโรงพยาบาลนะครับก็คือว่า ผมมา เจ็บป่วยมาเนี่ยแล้วก็ยังไม่รู้เลยว่าผมผมก็ไม่รู้ตัวเป็นโรคอะไร
ค่ะค่ะ
แล้วก็พอมารู้ตอนนี้ว่าค่าใช้จ่ายมันก็สำหรับโรคนี้มันก็พอสมควรเหมือนกัน
อืม
ทางโรงพยาบาลก็ได้รักษาทางคุณหมอได้รักษาโดยที่ยังไม่ทราบเลยผมจะมีเงินจ่ายหรือเปล่าอย่างเงี้ย
ค่ะ
นี่ก็คือความประทับใจที่ว่าเออ
ค่ะ
ยังไงว่ายังไงว่าต้องต้องรักษาคนไข้ไว้ก่อน
อืม
เพราะว่าเห็นบอกว่าห้าสิบห้าสิบแล้วตอนนั้น
ค่ะ
ขอขอบคุณโรงพยาบาลพญาไทไว้แล้วกันนะครับณไว้ไว้ณโอกาสเนี้ยที่ได้ช่วยเหลือชีวิตผม
ศูนย์หัวใจโรงพยาบาลพญาไทศรีราชา ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า